บางวันก็แดดจัดแรงบางวันก็ฝนตกแล้วก็ลมแรง บางครั้งก็มีลมแต่ไม่มีฝน นะคะ ก็สภาวะอากาศก็แปรปรวนนะคะ หลายๆอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ตอนนี้เราก็ สวดมนต์นะคะ หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่ทำได้ก็คือสวดมนต์แผ่เมตตาเจริญสติกัน นะคะเนาะ เอ่อ ลูกหลานก็พากันทำนะคะ อ่าพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ให้ไม่เจอหนังสือแล้วลูก อ่าอ่าเอาพร้อมกัน ก็อย่างนี้แหละค่ะ เอ่อ รถด่วนเนาะ บางครั้งก็ได้ทำ มีโอกาสก็ได้เจอกัน ไม่มีโอกาสก็ไม่ได้ทำ นะคะ เอ่อ ถ้าเรายึดมันก็ทุกข์ แต่เราก็ต้องทำให้เป็นนิสัยเนาะ ทำวัดเช้าวัดเย็นเป็นนิสัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบแบบสติปัฏฐานสี่เนาะ ที่เราเคยฝึกสมัยอยู่กับหลวงพ่อมาเนาะ เอ่อ หลวงพ่อท่านละไปแล้ว เราก็เอามาใช้ต่อนะคะ อ่า ทบทวนเหรอลูก อ่ะ ยกหนอมาหนอประนมหนอ อ่ะ ทำด้วยตัวเองเลยค่ะ อ่า พร้อมแล้วก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวรหันตวรตาทิคุณาทิยุตโต สุทธาพิญญาณกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนตังกมลังวสุโล วันทามหังตมรณังศิลสาชิเนนดัง พุทโธโยสาภปานินางสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสหัสมิทาสีวะ พุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิดัง วันทันติหังจริสามิ พุทธเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมานานายังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายามิมาหิสุงตัสสะเตชะสา หมอบลงนะลูกนะ แล้วกล่าวว่า กายเยนะวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท ขณะที่เราหมอบลง แล้วเราก็สวดกายเยนะวาจายาวเจตสาวา เราก็ต้องนึกถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะลูกนะ ที่เราเคยกล่าวคำติเตือนอันใด ที่ได้กระทำแล้วในพระพุทธองค์นะคะ ในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคานห้าตัวเยียนตัง ขอพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น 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 อันนี้เราก็ต้องน้อมด้วยใจของเรานะ ว่าเราได้ประมาทพลาดพลั้งพุทธองค์ และบัดนี้ เราก็ขอบารมีพุทธองค์ คุ้มครองปกรักษาเรา เราจะเพียรปฏิบัติตามพระพุทธองค์นะลูกนะ เนี่ยหมอบลงเราต้องหมอบด้วยกายวาจาวจีแล้วก็มโนของเราด้วยลูก กาเลนเตวสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมนะลูกนะ แล้วก็ระวังในการต่อไปก็หมายถึงว่าพอเรารู้ตัวแล้วเราประมาทพลาดพลั้งแล้ว เราก็จะเพียรน้อมกราบขอขมาโปรดงดโทษแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเพียรปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพุทธองค์ แล้วก็จะสำรวมต่อไปณบัดนี้เป็นต้นไปนะนี่เราเรียกว่าเรากราบน้อมขอขมาด้วยกาย ส่วนบทสวดมนต์ตอนเช้าอ่ะทำวัดเช้าอ่ะก็เป็นการ เจริญปัญญานะถ้าสวดแปลสวดทั้งทั้งไม่ว่าแปลหรือบาลีเราก็จะรู้ความหมายไปในตัวนะคะมันก็จะมีความหมายแบบนั้นเนาะอันนี้ยายทบทวนให้หนูๆหน่อยนะลูกนะทีนี้พอ มาสวดวัดเย็นวันนี้ยายไม่ได้แปลนะคะ เราก็สวดแบบว่าภาษาบาลีเพื่อให้ลูกหลานได้คล่องน้อมมาในใจตัวเองได้ง่ายนะคะอ่ะต่อไปนะลูกนะหายสงสัยนะ หันธรรมยังธรรมานุสติมยังอากโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมาคาปากาปริยติวิโมคเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารีวันทามหังตมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสาภปานินางสรณังเคมมุตตมังดุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังธัมมัสสะหัสมิทาสีวะธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิดังวันทันติหังจริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธรรมานานายังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาหิสุงตัสสะเตชะสา กายเยนวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชูปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมาโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาภิโทอริยบุคลาสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวาราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสาปปานินางสารนังเคมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิทาสีวาสังโฆเมสามิกิสโล Zenkou Tumdee สคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเดมิสรีรันชีวิตันจิดัง วันทังติหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมานานายังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมาหิสุงตัสสะเตชะสา หมอบลงแล้วกล่าวว่า กายเยนะวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวสังเค อตีตาปัจเจเวคณวิธีกันนะคะ หันธรรมยังอตีตาปัจเจเวคณปะทังพนามาเส อาชามายาปัจเจเวคิตวายังจิวรังปริพุตัง ตังยาวาเดวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมากาสาวตาตาปสีลิงสาปสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวาหิริโกปินาปกิชาธนตัง อาชามายาอปัจจเวคิตวายโยบิณฑปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายนามัทายนามันธนายนาวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปริหังคามีนาวันจะเวทนังนาอุปเดสามิ ยาตราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหโรจาติ อาชามายาอปัจจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสามากาสาวตาตาปสิริงสาภาสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวาอุตุปริสยาวิโนทานังปฏิสลานรามัทัง อาชามายาอปัจจเวคิตวายโยคิรานาปัจจยเพสัชชาปริคาโรปริพุโต โสยาวาเดวะอุปนานังเวยาภาภิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัชชาปรมตายาติ ต่อไปเราจะสวด เมตตาหลวงแปลกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะ สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป พลังแห่งความเมตตานะคะ ก็จะได้เป็นเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นะ ถ้าใครมีหนังสือก็เปิดไปนะลูก อ่า ได้ก็ไม่ต้องใช้หนังสือ เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนท์เถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอานาบินทิกาสาอาราเม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามของอาณาบิณฑิกหบดี ใกล้เมืองสาวัตถี ตัตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ณที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภาทันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภิกษุเหล่านั้นทูลรับ และพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ภควาเอตทโวจะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้พระดำรัสนี้ว่า เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายะภาวิตายะ อันบุคคล บำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว พาหุลิกตายะญาณิกตายะ ทำให้มาก คือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายะ ให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจ ปริจิตายะสุสมารัฐายะ อันบุคคล สั่งสมอบรมแล้ว บำเพ็ญดีแล้ว เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา ย่อมมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการ กัตเมเอกาทัสสะ อานิสงส์สิบเอ็ดประการอะไรบ้าง สุขังสุปฏิ คือผู้เจริญเมตตาจิตนั้น หลับอยู่ก็เป็นสุขสบาย สุขังปฏิภุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบาย นาปาปะกังปิสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้าย มนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ ทั้งหลาย อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั่วไป เดวเตรักขันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสะอาคีวาวิสังวาสัทธังวากามติ ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี สัตตาก็ดี ย่อมทำอันตรายมิได้ ตุวะกังจิตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิ ได้รวดเร็ว มุขาวันโนวิปสีทติ ผิวหน้า ย่อมผ่องใส อาสัมหุโลกลังกโรติ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงทำการกิริยาตาย อุตริงอปฏิวัชชันโต ธัมมโลกูปโคโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายะภาวิตายะ อันบุคคล บำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว พหุลีกตายะญาณิกตายะ ทำให้มาก คือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกยายะอนุทิตายะ ทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจ ปริจิตายะสุสมารทายะ อันบุคคล สั่งสมอบรมแล้ว บำเพ็ญให้มากแล้ว อิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา ย่อมมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการ อิทามโวจาภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้ว อัตตมนาเตภิกขุภควโต ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดี ภาสิตังอภินันทุนติ พอใจ ในภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อิติ ด้วยประการฉะนี้แล อ่ะ ต่อไปแผ่เมตตากันนะ หน้าสิบเก้า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย อเวลาโหนตุ ขอจงพ้นจากเวรภัยอันตรายทั้งปวง อัพยาปชาโหนตุ ขอจงพ้นจากความทุกข์ใจ อนิคาโหนตุ ขอจงพ้นจากความทุกข์กาย สุขีอัตนังปริหารันตุ ขอจงนำอัตภาพของตน อยู่เป็นสุขเถิด ทุกขามุจจันตุ ขอจงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเถิด ยะถารัตถสัมปติโตมาวิคันชันตุ ขอจงอย่าได้สูญสิ้น เสื่อมถอยจากสมบัติของตนคือความสุข ความเจริญที่มีอยู่เลย กัมมัสสกา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมคือความดีความชั่วเป็นของของตน สัพเพสัตตาสทาโหนตุอาเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังบุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เทอญ ขอให้สุขกายสุขใจปลอดภัยนะคะ